โอ้ไม่เคยเจอลูกใหญ่ขนาดนี้
เป็นไงครับคุณ เหมยลี่พาแซบครับ ผลใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากเท่าลูกปิงปองเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ยัง
ไม่ใช่ลูก
ใหญ่กว่าปิงปอง
เท่าเกือบเท่า
ลูก
โอ้ยใหญ่กว่า
เทนนิสเลย
เทนนิส
ปิงปองใหญ่กว่า
ปิงปองกันนิดเดียวนิดเดียว
เอาเทนนิสพูดผิดลูกเทนนิสจริงๆเอา
เทนนิส
แล้วผลเขาสวยเนาะ
ครับผล
คนนี่คือสวนผักสาบนะคะที่บ้านหนองปลือนะคะเขาเรียกว่าพันปรีโนงนะคะ ของสวนของคุณพี่สำราญเนาะ
ครับผมสวนสำราญ
โอ้โหทุกคนคือดกมากทุกคน ครั้งแรกที่มาคืออึ้งมากเลย มันดกจริงๆอ่ะโอ้ยอายุหันนี่ <laughs> เกินไปอ่ะดกจริงๆอ่ะทุกคนแบบสุดๆทุกซอกทุกมุม แม่เจ้าแล้วคือ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้แก่นะทุกคนเนี่ยใช้เล็บจิกได้เลยอ่ะ เนี่ย เนี่ยเธอดู โอ้โห โอ้โหนี่ดูผลสิ
เนี่ย
เนี่ย
ตรงเนี้ยเป็นเป็นพวงก็ยังอ่อน
เอาเป็นพวงเลย
ใช่
อ่าอ่า
ยังอ่อน
สวัสดีค่ะพี่สำราญ
หนึ่ง ครับผม
<laughs> เจอเจ้าของสวนแล้วอาฟิล์ม
อันนั้นลูกใหญ่มาก
อ่ะ
อันนี้
ย้อนแสงไหมหนูฝั่งนี้
ครับ
ไม่
ไม่น่าจะย้อน
ไม่ย้อนเนาะ
ครับ
โอ้โห
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งมือจับจะมีสี่ผลก็คือ
อืม
ลูกลูกอ่อนทั้งหมดใช่ไหมเอามือเอาเล็ก
เอาเล็บจิก
ยิกยิกดูมันอ่อน
ค่ะ
ครับผม
อาร์ตคือใบเขาจะเขียวมากเลยเนาะเข้มเขียวเข้มเขาเรียกว่าพันปีโนงเนาะ
เขียวเข้ม ครับ ใช่
อ่า
สายพันธุ์กรีนโนงก็คืออย่างนี้นะ ถ้าถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นอายุประมาณ
ค่ะ
สิบเดือนหรือว่าเก้าเดือนน่ะ
ค่ะ
ตรงโคนต้นจะไม่มีใบแล้วอ่ะใบจะร่วงหมดแต่สายพันธุ์เนี้ย ยังเขียวเข้มอยู่ใบยังไม่ร่วงร่วงช้า
อืม
ครับผมเป็นสายพันธุ์ที่ดกมาก
ดก
ดกที่สุดของประเทศไทย
ดกจริงแล้วคือแกทำสวนมาเป็นแบบร่องแล้วคือตีแพเขาเหมือนต้นองุ่นนะแล้วก็เก็บผักแล้วคือทำเขาเรียกว่าอะไรนะเหล็กแบบมันสูงอ่ะมันเก็บง่ายอ่ะเก็บปุ๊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 บพอดีเก็บอ่ะ
ครับผม ครับเก็บเก็บพอดีเก็บเก็บพอดีเอ่อมือผู้ชาย
อืม
เพราะว่าสายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นราชินีแห่งผักผักป่าโดยแท้จริงครับผม
อ๋อค่ะ อันนี้พี่ปลูกนานยังอะคะ
อ่าแปลงนี้ประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนครับผม
อ่าแต่จริงๆพี่ก็ปลูกมานานแล้ว
ส่วน ใช่ใช่ประมาณห้าหกปีแล้วครับผม
ได้ยินว่าลาออกจากข้าราชการเลยมาปลูกผักทำสวน
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
ดูถูกไม่ได้นะคะสมัยนี้คือใครทำการเกษตรปลูกผักนี่คือแบบ อู้อาชีพในฝันเหมือนในอนาคตเลยนะพี่
ครับก็ทำเรื่อยๆครับ
จากใจคุณลาออกจากครูเหมือนกัน
คือสโลแกนของพี่ก็คือ
ค่ะ
ทำเกษตรต้องทำให้ให้ให้ง่ายแล้วเราจะชอบครับผมทำให้เราสบายที่สุดแล้วเราจะชอบ
จ้ะ อืมแบบนี้มีความสุขเลยเนาะ
อย่า ใช่อย่าทำให้ ให้เราขี้เกียจอย่าทำให้งานหนักอย่าอย่าทำให้ยุ่งยากครับทำง่ายๆครับวางระบบน้ำอะไรเรียบร้อยให้ง่ายๆแล้วเราจะชอบครับผมไม่ต้องวันๆไม่ต้องทำอะไรครับผมนั่งรับออเดอร์อย่างเดียวครับผมสบาย
อ่า อ่า อืม ค่ะ โอ้ ทุกวันนี้นี่คือนั่งรับออเดอร์แล้วก็มีลูกค้ามาถึงที่อ่ะอย่างเช่นเหมยเนี่ยวิ่งหาพี่แกแบบถึงที่โดยที่ไม่ต้องแบบยุ่งยากอะไรเลย
ๆครับ ครับ
ใช่แล้วทุกวันนี้เขามีโลกโซเชียลเนาะแล้วยิ่งแบบเหมยมาทำคลิปอย่างเงี้ยก็กระจายแบบทำให้คนแบบได้รับรู้ว่าเออสุรินทร์เขาปลูกผักสาบเด้อ
ใช่ใช่ ครับ สุรินทร์หมายถึงว่า ปลูกผักสาบเยอะที่สุดในประเทศไทยครับผม
อืม
เพราะว่าผักสาบ
ยี่พี่ว่าเยอะยังไม่เยอะเลยขนาดอำเภอสังขะยังมีแค่สองสามเจ้าถูกไหมล่ะ
ศาลเจ้าใช่
อันนี้คือศีขรภูมินะคะทุกคนแล้วก็ใกล้เมืองด้วย
ครับ นาปลูกครับแนะนำให้ปลูกครับผมขายขายดีครับวันหนึ่งมีหนึ่งรถกระบะก็
อืม
ขายไม่ทันครับ
คือตอนนี้ไม่ต้องปลูกข้าวแล้วเนาะ
ครับ ใช่ไม่ต้องปลูกปลูกผักหันมาปลูกผักสาบครับผม
กิโลละ
ถ้าขายออนไลน์ก็สองร้อยบาทครับ
โอ้โห
ร้านชายแดนช่องจอมเขมรขายกิโลละสามร้อย
ตอนนี้หนูกำลังไล่ให้แม่ไปตัดต้นยางทิ้งแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
ขออนุญาตพูดตามความจริงเนาะ
ก็เรียนรู้ได้ครับผมไม่ไม่ห่วงครับผมสังเกตดู
อืม ค่ะ
ใต้ใต้ค้างจะมองจะมองเห็นผลประมาณยี่สิบสามสิบเมตรคือจะดกมากแต่ว่าตามในกล้องเนี่ยจะมองเห็นแค่ประมาณเมตรสองเมตรแค่นั้นแหละครับผมกล้องโทรศัพท์จะมองไม่เห็นเหมือนสายตาเรา
อืม ของจริงคือสวยสวยมากทุกคนแบบเขียวขจีเลยเนาะแล้วก็ผลแบบ
ครับ
อุ้ยเยอะมากอะพี่อันนี้หนูพูดจริงว่าหนูไม่เคยเจอดกขนาดนี้
ครับ ครับ
ปกติถ้าหนูไปเก็บเนาะมันก็แบบนานๆมีแบบเป็นกอกอนิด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 
ใช่ เพราะว่า
อันนี้ทั้งแพเลยทุกคน
หลายๆคนที่หลายๆคนที่ก็เห็นว่าเขาบอกว่าในคลิปดกแล้วพอมาเห็นของจริงทุกคนจะตกใจแบบตะลึง
ดก ตะลึงเนี่ยหนูยังตะลึงเลยเนี่ย
ตะลึง เขาเขาคิดว่ามีแค่เป็นกระจุกกระจุกไว้ไว้โชว์
อืม อืม
พอมาถึงปุ๊บเขาจะตกใจเลยเขามาเห็น
อันนี้ ทั้งสวนเลย
ทั้งโซนเลยมองไปก็คือ
โอ้โห
ทั่วเลยครับ
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าสิบโลก็โอ้ยหมดสวนแล้วมั้งสิบโล
อืม
พอมา
โอ้โห
ไม่ใช่สิบโลแล้วครับเป็นร้อยโลแล้ว
ร้อยร้อยโลไม่อยู่ครับน่าจะประมาณสองสาม
โอ้
โอ้
ร้อยโลแต่ว่าเรา
ตอนแรก
เราเราเราแบ่งงานไม่ได้เราให้ให้อย่างมากคนละสิบโลอย่างมากครับผม
อืมดูทุกคน
โอ้
เพราะว่าลูกค้ามาทุกวันครับถ้าถ้าเก็บหมดนี่ลูกค้า
เออ ที่นี่
ลูกค้ารายที่มาจากต่างจังหวัดก็ไม่ได้
จ้าไม่ใช่มาแค่ในสุรินทร์นะคือคนต่างจังหวัดเขาก็มาเรียนรู้งานเนาะ
ไอ
มาดู
เออ
เออดูดิ
ผมเอ็กวิ่งมือ
โอเค
ไม่ได้มีแค่นี้จริงๆก็บอกอยู่ว่าทุกคนดูดิ นี่ดกเวอร์
พันโทน ครับยัง
เอาฟิล์มนี่ เงยลูก
โอ้โห
โอ้โห แม่เจ้าฉันไม่เคยเจอดกขนาดนี้ โอ้โหฟิล์มแล้วมันสวยเนาะมันเหมือนแบบเป็นแบบแบบประดับอันนี้ลงมาเลยเนาะ
จริง
ดูดิเออ พี่ไปถ่ายทางนู้นนี่ <laughs> เธอดูสิเอา
ไกลๆก็มองเห็นนั่นเนี่ย
เออตกใจจริงๆอ่ะว่าทำไมถึงดกขนาดนี้อ่ะ โอ้โห ไปไปมานานเลย
ของสวนไปถ่ายบ้าง
อ่ะ โอเคค่ะทุกคนและนี่คือ
สวัสดีครับผมวันนี้มีแขก
ผักสาบนะคะที่อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมินะคะ
พิเศษมา
ไม่อยากจะทำคลิปเลยกลัวคนอื่นมาซื้อไป
มามาเยี่ยมนะครับไม่ได้มาศึกษาดูงานนะครับผม
<laughs> เพราะว่าเหมยจองนะคือต้องจองนานจริงๆทุกคนต้องแบบ
ท่านสารวัตรกำนันตำบลจารพัฒนะครับ
ต้องรอจริงๆเนาะฟิล์มเนาะเพราะว่า
ครับสวัสดีครับ เจ้าของรถแห่ดาวเรืองจารพัฒนะครับ
มันช่วงเป็นกระแสแล้วมันขายดีแล้วเป็นผักที่อร่อยเป็นผักพื้นบ้าน
ใครมีงานก็สามารถ จ้างได้ครับ
อร่อยมีประโยชน์หวาน
นี่ครับ
อืมอ่ะทุกคนรอชิม
ทึ่งมากครับ
คนไหนก็ได้มีมีแต่ผลอ่อนๆครับผม
ค่ะ
ครับปลอดสารแน่นอน
ปลอดสารแน่นอนอ่ะลองชิมให้ดูครับผม
ปลอดสาร อืม
ไอเราก็ไม่เคยเก็บด้วยเนี่ยเก็บแบบนี้ใช่ไหมโอ้โห อู้
อืมดูกรอบท่านผู้ชมครับผมกรอบ
โอ้ กรอบฟันแตกอ่ะ
อู้
อืมผลเขาจะมีรสหวานฝาดนะคะพี่น้อง
อืม
แซ่บอือหือ
อืม
ขมอมหวาน
อืม มันเป็นผักชนิดเดียวที่มีความขมและหวานอยู่ด้วยกันอะทุกคนงงไหมไม่ต้องงงนะ
เออมัน
ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม ไม่มีเม็ดด้วย
สรรพคุณทางยาเยอะบำรุงเลือดบำรุงสตรีหลังคลอด
ข้างใน
อืม
ช่วยรักษาสมดุลของร่างกายแก้ไข้
ค่ะ ประโยชน์เยอะ
ไม่มีเม็ด
ประโยชน์เยอะไม่มีเม็ดผลผลเล็กจะยังไม่มีเมล็ดครับผม
อือหือ
อือหือกรอบ รับรองโดยท่าน
อือ
อือหือ
สารวัตรกำนันครับ
หือสุดยอดครับ นะครับการันตีได้เลยครับ อร่อยมากครับ
ผักนี้ส่วนมากแบบ คนเดินป่าสมัยก่อนนายพรานเขาจะรู้จักเพราะว่ามันจะเป็นต้นที่ตัดเถาวัลย์กินน้ำอ่ะ
อือหือ
ใช่ใช่
มันจะอุ้มน้ำอ่ะนะ
ใช่ คือถิ่นกำเนิดเขาอยู่ในป่าไงแต่เราเราสามารถยกป่ามาไว้
อืม อืม
ที่หลังบ้านเรา
แนะนำให้ปลูกเลยครับพี่น้อง นะครับ ปลูกเลยครับรายได้ดีแน่นอนครับ
ใช่
อือหือขายได้ทั้งต้นขายได้ทั้งใบ
ทั้งดอก
ทั้งดอก
อืมทั้งดอก
ทั้งผล
ทั้งผลอืม
ทั้งกิ่ง
ตอนนี้ลองเอามาดอง
เอาดอง
อร่อยมากดองกับยอดแล้วก็ดอกดอกมันจะมีความมันๆนะคะ
ใช่ ใช่
อืมอืม
คือ
คล้ายๆผักกุ่ม
คือภาคเหนือร้อยทั้งร้อยที่โทรมาประมาณร้อยร้อยกว่าเจ้านะครับส่วนมากเขาจะดองครับผมเขาจะเอา
อื
อืม
ดองไม่เหมือนอีสานนะอีสานจะไม่เคยดองจะเอาไปลวกกิน
ม กินแล้วติดใจเลยอ่ะ
ดองอร่อยจริงค่ะ
เนี่ย
ดองอร่อยจริงผมเคยแล้วครับแล้วทีนี้ชาวอีสานเราส่วนมากเอาไปต้มกินกับน้ำพริกต้มในไม่อร่อยนะเพราะน้ำจะเข้าเราต้องเอาเราต้องเอานึ่ง
จ้ะ อืม นะ
นึ่งคือน้ำไม่เข้าผลไงมันจะอร่อย
เขาบอกว่าย่างอร่อยเหมือนกัน
ละมุน อืมย่าง
ย่างมันจะมีความหอม
เดี๋ยวจะ ชิมให้ดูอีกรอบ
อ๋อ
แหมเห็นไหมแบบมีหลาย
หนึ่งว่า
ใช่ใช่ใช่
เมนูแล้ว
ว่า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 จริงไหมเนี่ยว่าหลายคนก็ถามว่าเขากินยังไงครับเนี่ยแค่เด็ดมานะครับแล้วก็กินเลยครับเนี่ยเนี่ย
อืม จริงๆเขาก็กินโอ้ฟันยังดีอยู่
อือหือ
ฟังเสียงฟังเสียงครับ
เลย
นะครับอือ
ไอ้ฟันแตกหรือเปล่าเมื่อกี้ที่เสียงดังอ่ะ
ครับ อืมก็แบบ
ไม่ใช่นะ
ฟังเสียงท่านสารวัตรกำนันกบลจรพัฒน์
อืม ครับ
อือหือ
แนะนำให้พี่น้องปลูกเลยครับเนี่ยฮะ
อร่อย
สำหรับพันธุ์นะครับหาซื้อได้ที่นี่นะครับสวนสำราญนะครับ
สำราญ อืม
เริ่มเริ่มจำหน่ายปลายกรกฎา
นะครับ อ๋อ
ปีนี้ครับผมเพราะว่าทำไม่ทันครับ
อ๋ออ๋อ
อืม
เราจำหน่ายของแท้อย่างเดียวครับผมเราไม่ได้ไปไปเอากิ่งจากป่ามามาหลอกทำ
อ๋ออ๋อ ครับ อือหือ
คือเราตัดกิ่งของเรานี่แหละแบบ
ขาย
มาทำเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ยอด
อือหือ อร่อยจริงๆอร่อยของเขาจริงๆแหละ
แล้วมีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้ เท่าลูกอันนั้นอะลูกอะไรนะ เท่าปิงปองอะใหญ่กว่าปิงปองอะ
ใหญ่กว่าลูกปิงปองอ่ะ คือมัน
ใหญ่กว่าลูกปิงปอง
ลูกปิงปองอ่ะมันเล็กอันนี้ใหญ่กว่าลูกปิงปองอีก
อ๋อดีเนาะ
ทีนี้เวลา เราเราเก็บผักสาบ ไปลวกจิ้มกับน้ำพริกใช่ไหมน้ำพริกที่อร่อยที่สุดคือ ตำมดแดง
อ๋อน้ำพริกไข่มดแดง
เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยว
อืม
เนาะ
นิดหน่อยไง
อืม
เปรี้ยวนิดหน่อยไงแล้วอันนี้มันมีรสชาติขมนิดหน่อยไงเข้ากันเลย
เออ เข้าเลย ค่ะ
อืม
น้ำพริกไก่อร่อยมากครับผม
ได้เมนูได้ไหม
แต่หนูกินกับน้ำพริกไอ้ปลาทูอ่ะ
อ๋อ
อร่อย
น้ำพริกของเหมยก็อร่อย
มดแดงอร่อย อืม
เออน้ำพริกเหมยลี่อร่อย
เออน้ำน้ำพริกเหมยเลี่ยอร่อย อืม
โอเคอะทุกคนเดี๋ยวเหมยไปขออนุญาตไปเก็บผักก่อนนะ
โอเคครับผม
<laughs> บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทุกคน <laughs> พี่แกให้หนูเก็บนี่โอ้โห
เก็บเลยเก็บเลย
เออนี่ ลูกใหญ่มาก จิกได้
อันนี้ ยังยังไม่โตเต็มที่นะ
เอาเล็บจิกได้ และเป็นพันธุ์ที่ใหญ่มาก ที่ปกติถ้าใหญ่ขนาดนี้นี่คือแก่แล้วนะ
ใช่แต่แต่สายพันธุ์นี้มันไม่แก่ครับผม
อุ้ย
อ
ยังไม่แก่เต็มืที่
ม โอ้โห
เนี่ยเหมยนี่
ยิ่ง ยิ่งผลใหญ่ยิ่งนัวยิ่งอร่อยเพราะว่ามันเนื้อมันหนาไง
บอ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวจะลองเอาไปกินกับน้ำพริกวันนี้
ครับผมอร่อยมาก
นี่ไม่ได้ขายนะ จะไปกินกับน้ำพริก
น้ำพริกเหมยลี่
จิก อุ้ย
อ่อน
ยังอ่อน
อ่อนอ่อนมาก
ถ้าแก่อะคือจิกยังไงก็ไม่เข้าเพราะผลมันจะแข็งเลย นั่นแหละ ต้มก็กินไม่ได้ จะแข็งเลย
ใช่ จะแข็งเลย
เคยแล้ว เพราะว่าเคยซื้อแบบของป่าแท้ๆ
ครับใช่
แต่ว่าของป่ามันจะขม
มันจะขมขมติดฟันทั้งวัน
ขมจริงๆอ่ะ
ขมติด
เคยซื้ออยู่ช่องจอม
ขมติดฟันทั้งวันครับ
อืมอันนี้
โห
อันนี้แบบ
โห
กินกินดิบเนี่ยยิ่งเนี่ย
โอเคค่ะ
ยังหวานยังอร่อยยังอยากกินอีกเลยอ่ะ
อืม อุ้ยแต่หนูไม่เคยเจอลูกใหญ่อย่างนี้แล้วยังไม่
อืมลูกใหญ่
ไม่แก่อันนี้หนูพูดจริง
เดี๋ยวโชว์โชว์ผล
ระวัง ระวังตกหลุมเด้อ อือหือ ลูกใหญ่มาก
ใหญ่จริง โอ้โห
อันนี้ โอ้โหใหญ่มากเนี่ย
โอ้โห โอ้โหไม่เคยเจอลูกใหญ่ขนาดนี้
เป็นไงครับคุณ เหมยลี่พาแซบครับผลใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากเท่าลูกปิงปองเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ยัง
ไม่ใช่ลูก
ใหญ่กว่าปิงปอง
เท่าเกือบเท่า
ลูก
โอ้ยใหญ่กว่า
เทนนิสเลย
เทนนิส
ปิงปองใหญ่กว่า
ปิงปองกันนิดเดียวนิดเดียวเทนนิส
เอาเทนนิสพูดผิดลูกเทนนิสจริงๆ เอา แล้วผลเขาสวยเนาะ
ครับผลสวยมาก
เออเงาเนื้อหนาแน่น
เนื้อหนาส่วนส่วนข้างในเนื้อหนากินแล้วละมุนลิ้น
อืม
คนที่ส่วนมากคนจะกินคนที่เคยกินผักสาบส่วนมากจะกินผลเล็กๆกินผลเล็กๆขนาดนี้
ค่ะ ใช่ใช่หนูเคยกินแต่ผลเล็ก
อ่าขนาดนี้ในขนาดนี้นะครับจะไม่ค่อยอร่อยนะครับผมเพราะว่า
ใช่ ใช่ อือหือ
จะไม่นัวไม่ละมุนลิ้นอันนี้ละมุนลิ้นมาก
อ๋อ เดี๋ยวจะลองไปกินกับน้ำพริกเหมยลี่พาแซ่บดูเนาะ
ครับผม
โอ้โห
เข้ากันพอดีเลยแหละ
ไม่มีกลิ่น
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
โอ้ <laughs> อุ้ยลูกใหญ่มากพี่ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะจุ่มกำลัง
อันไปตุเจ็ดทองอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามากลู
ตกหลุม ตกหลุมพราง
เอ๊ะ ใบลูกมันได้สองใจกันดิ
พี่ลูกใหญ่จริงอ่ะ
จะไปกันอย่างน้องรับเรื่องราวเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องราว
เอ้ยทำไมทางนี้มันเป็นผลแบบนี้
คือเราทำสตอรี่
เอ้ย ใช่ เดี๋ยวอันนี้ใช่พันธุ์ลูกผักสาบไหมนี่
เราไปตรงนี้เรา ลูกค้าไปกินมาเป็นตอรี่บ่อยมา
มันเอายืมมานะ
เอากินมากลูกเนาะ
หน่อย
มาที่แค่ปรับเอากินมากลูมันโตใช่
อืม
นี่หอยแต่อันนี้คือเพื่อนกันจะรู้ไม่
เนี่ยดอกมันจะคล้ายๆ
เออเออเออโอเคโอเคโอ
ดอกผักกุมมันจะ
นะ
เคก็เฉพาะน้องเหมยไป
มันจะนัวนัว
เออ
ก็เลยบอกบอก
นุ่หอย นุ่หอยก็
บอกว่าปกติจะ
อืม
ก็คือเหมยมาให้
คนมาเยอะ อืมเบิ่มจ้ะกี่โมง
ถ้างั้นไม่พอกัน
มันมันบาน
อืม
จะไม่แต่สามสิบโมงเจริญ
โอเค
รับแขกอย่างเดียว เนี่ยเห็นไหมไอ้ฝั่งเนี้ยเก็บเก็บหมดแล้วไงเห็นไหมพอเก็บไป